เพิ่งเจอครั้งแรกนะยังไม่ได้ละลายเลยฮะมาถึงก็ถ่ายเลยอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าสอนว่าทำหน้าให้มันดุๆหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าหน้าเขาเข้มมากแต่ผมหน้าแบบจีบิมากเลย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงว่าเขาเขาเขาสอนเขาสอนให้เราคือเข้มๆหรือว่า
เข้มเข้มผมบอกเข้มเข้มอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยฮะ
อ่า เออ
เออแต่พอเราเจอหน้าเขาเราเราสะพรึงไหมหรือว่ายังไง
ฝึกตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นหรือกดดันกับสิ่งที่ได้ยินมา
<laughs> ได้ยินมาด้วยแล้วก็พอเจอจริงแล้วโอ้โหโหดมากแบบว่าหน้าเขา fierce มากอะไรเงี้ย
อ่าแล้วเราพอได้ถ่ายเริ่มถ่ายแบบถ่ายคู่กันไปเก็บ fitting เป็นยังไงบ้างมันมีผ่อนคลายมั้ยหรือว่ามันยังมีความเกรงอยู่
เก่งฮะ <laughs> แต่กล้องบอกเก่งเก่งเก่งน้อยๆหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
มันเกร็งไปหมดเลยแบบว่าเขาสุขุมมาก
คือดูทรงพลังเหรอ
ทรงพลังมากโอ้โหผม drop ไปเลยเลย
เออจริงๆคิดไหมนะพอหลังจากนี้ถ้าต้องร่วมงานจริงๆแล้วเป็นคู่กันมันจะต้องละลายพฤติกรรมกันยังไงหรือว่ามีลู่ทางอะไร
จริงถ้าเวิร์กช็อปหรือว่าเข้ากันเข้าซีนด้วยกันบ่อยๆก็คงเกร็งน้อยลงแล้วอะไรเงี้ยครับ
เออซึ่งอยากให้ถึงวันนั้นเร็ว
<laughs> ที่จริงเนี่ยมาเลยก็จะเปิดกล้องในอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าพี่เขายุ่งมากนี่เขาก็ไปงานต่อเหมือนกันฮะ
ๆเออในบทของเราคู่เรามันเป็นแบบไหนอ่ะ
คู่ผมจะเป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาเป็นคู่ผมใช่ไหมก็มีเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะนิดนึงเลยก็จะเป็นมาดสุขุมเหมือนกันฮะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยขี้เล่นมากเลยจะเป็นนักธุรกิจเนี่ยครับมีมีมาดนิดนึง
อืมอ่ะพี่ยุ่นก็กลับมารับละครที่เป็นคู่ชายหญิงแล้วมีความกดดันหรือว่ายังไงบ้างเพราะหลายคนก็คาดหวังหลายอย่าง
กดดันเพราะว่าไม่ได้เล่นคู่กับผู้หญิงนานมากแบบนานมากๆเลยเงี้ยแล้วพอมาเล่นคู่ผู้หญิงก็เลยรู้สึกแปลกๆแบบเคมีใหม่ดีเลยปกติเข้ากองก็จะเป็นผู้ชายล้วนอะไรเงี้ยนะไม่ค่อยมีผู้หญิง
เอ้ย เออ
เราจะได้กลับไปเล่นคู่กับผู้ชายไหม
ก็คงได้แหละครับอยู่ที่ผู้จัดการเนี่ยแหละ
เออแสดงว่าเราก็กลับมาทวงตำแหน่งเดิมคือยุ่นพระเอกเคมีสาธารณะเหมือนเดิม
ครับผมตามนั้น
คือคู่ใครก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เราก็ลองเปลี่ยนลุคเปลี่ยนบทบาทใหม่ๆอะไรเงี้ยจะได้ทำงานหลายๆอย่างได้ด้วยครับผม
อืมแสดงว่าเตรียมเตรียมใจไว้แล้วกับสิ่งที่คนจะต้องมาพูดถึงกับการเปลี่ยนคู่หมายถึงว่าอ่ะต้องกลับมาอ่ะคู่ชายหญิงไหม
อ่าแต่ก็ไม่ขนาดนั้นเหมือนเขาก็ให้เขาบอกว่าลองเล่นคู่ใหม่ๆด้วยจะได้มีประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ยเขาก็รอติดตามผลงานอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
หลายๆคนก็ยังรอยุ่นต้นอยู่นะ
รออยู่ต้นอยู่และก็มีงานแล้วครับผม
อ่ามีงานคู่มาแล้ว
มีงานมาแล้วฮะก็วันที่สิบเอ็ดนี้ฮะเป็นงาน live คู่นะฮะก็ติดตามได้นะแล้วก็มีสิ้นเดือนนะครับวันที่สามสิบใครว่างที่อยุธยาก็ไปได้นะครับผม
รู้สึกไงบ้างแม้ไม่ได้ร่วมงานกันแต่พอมาเจอกันมันก็ดูเหมือนไม่ได้ห่างกันไปเลยเนอะ
ใช่ยังคุยด้วยกันอยู่ตลอดล่าสุดยังคุยเรื่องรถเรื่องอะไรกันอยู่เลยฮะ
อืมจะมีชวนไปแบบว่าตีแบดอะไรเล่นเตะบอลกันไหมหรือว่ายัง
เล่นบาส
มีครับมีเรื่อยๆครับนี่ชวนทักไปอยู่แต่ยังไม่ตอบเลย
เล่นบาส
ทักชวนไปตีแบดอยู่เมื่อวานอะไรเงี้ย
เออ
ก็ไปตีกวนเดิมที่เคยตีกันเนี่ยพวกกัน พวก คนในซีรีส์อะไรเงี้ยนะฮะ
เป็นไงบ้างเห็นน้องเขาโตขึ้นในในไอจีเขาดูโตขึ้นผมยาวเนอะ
ใช่ผมก็ไว้ผมยาวพอดีเหมือนเขาเลย
เออ
<laughs> เหมือนจังหวะพอดีเลยมั้ยฮะ
เออแสดงว่าถ้าสมมติถ้าอนาคตต้องกลับมาร่วมงานกันใหม่มันจะต้องเป็นบทที่โตขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะเพราะว่าต่างคนก็ต่าง โตขึ้นและมีประสบการณ์
ก็ด้วยนะฮะเหมือนก็คุยคุยกันก็อยากได้บทที่ เราคุยกันแล้วมันก็โอเคทั้งคู่อะไรเงี้ยจะได้ไม่มีปัญหากันแล้วก็ โอเคที่จะเล่นคู่ด้วยกันด้วย
แสดงว่ายุ่นก็มีภาพในหัวแล้วว่าถ้าเราจะกลับมาคู่กับต้นอีกครั้งหนึ่งเราอยากได้เป็นประมาณไหน
ก็มีคุยไว้บ้างแบบว่าอยากอยากเล่นประมาณไหนอะไรเงี้ยถ้า มีคนเสนอเข้ามาแล้วมันตรงกันอะไรเงี้ยรับคู่กันก็โอเคจะได้แบบอยากเล่นด้วย
พี่ขอนิดนึงว่ามันประมาณไหนขายงานให้พี่หน่อย
ประมาณ <laughs> เขาเขาอยากเล่นอะไรบูบูเอ้ยเขาอยากเล่นอะไรนะจำไม่ได้ละ
อ่ะ
แต่ผมไม่ผมไม่อยากเล่นบูบูอะไรแบบหนังผีอะไรเงี้ยเขาน่าจะอยากเล่นแบบไซไซไฟนิดนึงมั้งฮะ
อ่ะ คนละเรื่องกันเลยนะ คนหนึ่งบู๊คนหนึ่งไซไฟ
<laughs> มันอาจจะมีแบบรวมกันได้
อ่
อ๋อ
เอ
าก็
อ
ก็
ให้เป็นหน้าที่ผู้กำกับไป
ก็คือเราบู๊เหมือนจาพนมส่วนต้นก็คือไซไฟไปแบบตามเอเลี่ยนอย่างนี้เหรอ
บินอยู่
เอาเหรอเฮ้ยมันจะดูหนังแบบซีจีเลยนะ
แต่ก็ไม่คงไม่ได้ขนาดนั้นหรอกคือแบบไม่ได้ขนาดนั้นโอเคทั้งคู่ก็โอเคแล้ว
เออเพราะชอบการ์ตูนนี่เขาชอบเป็นไอ้นี่อนิเมะใช่ไหมเลย
ผมชอบใช่เขาก็ชอบแต่ว่าเขาชอบพวกกีฬามากกว่า
เออ เออ
อืม
หลายคนรอมาเลยว่าเราจะไปดูเขาเล่นบาส
<laughs> ใช่รออยู่ครับเขาแข่งประมาณสามรอบผมยังไม่ได้ไปเลย
อืมแสดงว่าเขาเชิญเชิญตลอด
เชิญเชิญตลอดแต่ผมติดงานติดธุระนู่นติดนี่ก็เลยไม่ได้ไปสักทีฮะ
เออ
อายุแล้วตอนเนี้ยถ้าให้สถานะความสัมพันธ์กับต้นอะไรเงี้ยตอนเนี้ยเป็นอะไรกันอะ
ถามดูงานเลย
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ถามดูงานเลย
เหมือนเดิม
คำถามเนี้ยใช่ไหมถามดูงานไหม
รู้ใจเขารู้ใจ เหมือนเดิมนี่กระซิบบอกกันมั้ยนะ
ไม่เนี่ยถามดูงานไหมเนี่ยถามดูงานเลยอ่ะ
ไม่มันคนอยากรู้ไง
ไป มีมามาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
อ่าหลายคนอยากรู้เพราะว่าหลายคนเขาแบบรอมากจริง
ถามดูงานเลย
อ่ะโอเครู้แล้ว
จบแล้ว
โอเคโอเค
โอเคยืดขอบคุณลูก
เอาครับ
ไม่ใช่